โอ้ยอากาศร้อนก็ร้อนร้านไหนก็ไม่อร่อยเลยนะคะเนี่ยจริงๆ
โอ้ยพี่แจ็คใจเย็นก่อนค่ะสำหรับวันนี้แป้งมีร้านดีๆมาแนะนำนะคะ จะพาพี่แจ็คไปชิมวันนี้เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนกันแล้วกันค่ะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการเมนูชวนชิมค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแป้งจะพาแจ็คมาทานอาหารอร่อยๆเพราะว่าเนี่ยมาตั้งหลายร้านแล้วค่ะไม่เจอร้านอร่อยสักทีเดี๋ยววันนี้แป้งจะพาแจ็คมาลุยเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะถ้าอยากรู้จักร้านนะคะเดี๋ยวตามน้องแป้งไปดูกันว่าแป้งจะพาเรามาทานร้านอร่อยๆจริงหรือเปล่ามาเลยค่ะ
ที่นี่แหละค่ะที่แป้งจะพาพี่แจ็คกับคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันนะคะพบกับคุณเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับเป็นชื่อโอ๊คนะครับผมเป็นลูกของแม่ปุ๊เจ้าของร้านปุ๊สเต็กบุฟเฟ่
ค่ะ
ก็ร้านแล้วแต่ปุ๊ด้วย
อือหือ คุณโอ๊คค่ะร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่ตลาดหงนะครับคือมันเป็นสาขาย่อยของร้านปุ๊สเต็กบุฟเฟ่ก็คือเรามีร้านปุ๊สเต็กบุฟเฟ่ก็คืออยู่หลังโลตัส
อือหือ อ๋อ อือหือค่ะ
ตรงแถวแถวเอพาร์นะครับเส้นหนีตำรวจซึ่งเราจะ
ค่ะ เส้น
เส้นหนีตำรวจ
เรียกว่าเส้นหนีตำรวจด้วยนะ <laughs> ใช่ใช่
รู้จักกันดีเส้นหนีตำรวจค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือเป็นร้านที่บ้านเป็นทำเป็นสเต็กบุฟเฟ่อยู่ในซอยแล้วก็จะติดกับร้านแล้วแต่ปุ๊เป็นร้านนั่งชิล
อ๋อ ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ
คราวนี้คือเราลูกค้าก็ถามว่าตอนเที่ยงไม่มีขายเหรอ
อืม
ผมก็เลยบอกงั้นจัดให้ก็เลยออกมาอยู่ในเมืองตรงนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าธนาคารก็เยอะด้วย
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อก็เลยได้มาตั้งตรงนี้อ่าฮะ
ก็ ใช่ก็ที่นี่เราจะขายเป็นจานเท่านั้น
อือฮึ
ก็คือมันจะเป็นเมนูที่อยู่ในร้านอ่ะแล้วเราก็เอามาจัดเป็นจานให้
เป็นเมนูเซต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 เลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับครับผม
แล้วเปิดปิดกี่โมงคะเวลาเปิดปิดร้าน
อยู่นี่ก็เปิดประมาณ10 โมงเช้าปิดบ่าย 2ครับเพราะว่า
อือฮึก็แค่10 โมงถึงบ่าย 2
ใช่เวลาช่วงนี้เท่านั้นแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ร้านที่บ้านดีกว่า
อือฮึ อ๋อ ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาทานในช่วงไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเที่ยงครับ
อือฮึพนักงานเลิกพักเที่ยงก็จะแวะมาที่ร้านปุ
ใช่ ใช่พนักงานแบงก์
มาทานสเต็กกันค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นลูกค้าแบงก์เป็นหลัก
อือฮึค่ะร้านตั้งอยู่ตรงไหนบอกอีกสักรอบหนึ่งหน่อย
อยู่ตรง
ร้านนี้
ศูนย์อาหารตลาดหกครับ
อือฮึ
ตลาดหกนะคะ
ศูนย์อาหารนี้แล้วได้ข่าวว่าปุ๊สเต็กจะมีสาขาเพิ่ม
ใช่ครับ
บอกก่อนได้ไหมว่าที่ไหน
ค่ะเป็นที่ไหน
อ่า อยู่ในเมืองครับผมจะเข้ามาในเมืองก็คือ
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ
ที่บ้านอ่ะจะย้ายออกมาเลยเพราะว่าลูกค้า
อืม
หายากมากเลยโทรถามหายากมากเลยหาไม่เจอ
<laughs> สอบถามกันเยอะมากค่ะ
ใช่ ติดป้ายตามเสาแล้วก็แล้ววิทยุแล้วก็แล้วก็ยังหาไม่เจออ่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ย้ายที่ซะเลย
แม่ปูจัดให้เลยย้ายที่มาให้เลย
อือฮึค่ะ
ย้ายมาตรง วันศุกร์เก่านะครับตรงข้ามโรงแรมศรีสมไทยครับผม
อ๋อ ค่ะ
Friday
ยังไงเพื่อนๆนะคะก็สามารถติดตามได้ว่าร้านปุ๊จะย้ายไปเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป
คือว่า คือว่าไม่ได้มีแต่สเต็กบุฟเฟ่นะก็คือ
เมนูด้วย อือฮึมีอะไรอีกบ้างคะ
จะเปิดเป็นร้านปูบุฟเฟ่
อือฮึ
ช่วงเที่ยง10 โมงถึงบ่าย 2เหมือนกันจะเปิดเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่หัวละ 69 บาท
อ๋อ อ๋อมีข้าวแกงบุฟเฟ่ด้วยแล้วตอนเย็นก็จะมีสเต็กปุ๊บุฟเฟ่ด้วย
ใช่ตอนเย็นก็คือ4 โมงเย็นถึง4
อ่าฮะ
ทุ่มจะเป็น สเต็กบุฟเฟ่
อ๋อเรียกได้ว่าเอาใจทั้งตอนกลางวันและก็ตอนเย็นเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เมนูที่วางอยู่ข้างหน้านี้ละลานตามาก
ค่ะมันถึงเวลานี้แล้วพี่แจ๊คเป็นเวลาที่พี่แจ๊ครอคอยใช่ไหมล่ะ
แป้งหิวแล้วอ่ะ <laughs> ค่ะ
เราจะมาแนะนำเมนูแต่ละเมนูกันนะคะ
ค่ะเริ่มจากเมนูแรกเลยค่ะฝั่งนี้มีรูปหัวใจด้วย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ข้าวผัดอเมริกันครับ
อือฮึ
ไปอเมริกันไม่มีกินนะต้องกินที่ประเทศไทยเท่านั้น
ใช่
<laughs> ต้องมากินที่ร้านปูนะคะ
<laughs> ถ้าเราไปถึงอเมริกานู่นไม่ได้กินนะจริงๆ
อันนี้เป็นเมนูแรกค่ะ
พิเศษตรงไหนคะโอ๊ค
จะเป็นข้าวผัดที่ผัดใส่ลูกเกดแล้วก็มีน้ำมันงา
อือฮึ
มีข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็มีจะเป็นมีเครื่องเคียงต่างๆเช่นไก่ทอดแฮมไก่แล้วก็ไส้กรอกชีส
อือฮึ ค่ะ อือฮึปกติจะเห็นไก่ทอดแต่ไม่มีเกล็ดขนมปัง
อ่า
อันนี้แม่ปุมีเกล็ดขนมปังให้ด้วยค่ะมาถึงจานนี้เลย
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นสเต็กปลาโดลี่ย่างครับก็คือจะเป็นปลาตัวเต็มๆเลยครับ
อือฮึ ค่ะตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่มาก
ผม
มาก
ค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นที่ร้านบุฟเฟ่ต์นะสั่งกี่ตัวก็ได้นะ
อือฮึ
ค่ะ
สั่ง10 ตัวก็ได้
คุณกินได้เท่าไหนคุณสั่งเท่านั้นเลย
ใช่ก็คือเราเอามาจัดเป็นจานคือแต่ที่ร้านเป็นตัวอย่างนี้เลยแบบเต็มๆเลย
อ๋อ ค่ะ สำหรับคนที่ชอบแบบว่าทานเยอะๆแล้วก็แบบเป็นบุฟเฟ่ที่แบบเยอะๆค่ะแบบไม่อั้นเลยค่ะมาถึงอันนี้เลย
อันนี้เป็นสปาเกตตี้กุ้งกรอบ
ค่ะ
เป็นกุ้งเป็นตัวตัวตัวใหญ่มาก
อือฮึ อันนี้คือกุ้งที่คัดสรรเองทุกอย่างจ่ายตลาดเองหมดเลย
ใช่ครับก็คือเราเลือกคุณภาพให้ลูกค้าอยู่แล้วอันนี้เป็น
ค่ะอันนี้ล่ะคะ
pork chop ครับ
อือฮึ อือฮึ
เราจะทำเฉพาะเป็นจานเท่านั้นให้พี่พิเศษสำหรับตลาดหกโซนหาตรงนี้ใช่ครับผม
อ๋อ ตลาดหกอ๋อ ทุกอย่างนี้เป็นอาหารจานเซตหมดเลยแป้งน่าทานมากๆเลยค่ะ
เมนูแนะนำน่าทานมากๆค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมมาทานกันนะคะร้านปุ๊สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณเจ้า
อือฮึ ขอบคุณโอ๊คมากๆเลยค่ะที่ให้เรามานะคะสุดท้ายให้โอ๊คฝากหน่อยทั้งเบอร์โทรช่องทางในการติดต่อร้านรวมไปถึงฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมาทานปุ๊สเต๊กกันค่ะฝากเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับผมก็คือถ้าจะติดต่อผมก็คือ0867181886ครับโทรหาผมก็ได้
อือฮึ
จะจองโต๊ะก็ได้หรือสั่งไว้ก่อนก็ได้ก็คือถ้าอยากเจอผมตอนเที่ยงก็มาเจอที่ตลาดหก
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเจอตอนเย็นก็ไปที่บ้านเส้นหลังโลตัส
ไปเจอที่บ้าน อือฮึ
หรือถ้าจะกินเหล้าก็ข้างๆเหมือนกันร้านแล้วแต่ปูนะครับผม
<laughs> ถ้าจะนั่งชิล hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนข้างๆร้านสเต็กปุ๊แต่ถ้าจะไป กินบุฟเฟ่แบบนี้นะคะก็ไปเจอกันได้ที่บ้าน
ครับผม
สเต็กปุ๊เหมือนกันค่ะยังไงโทรสอบถามเบอร์โทรกับโอ๊คก่อนก็ได้นะคะไม่ได้ให้โทรจีบเจ้าของร้านนะคะคุณผู้ชม <laughs> และเดี๋ยววันนี้ค่ะเราทั้ง3คนขอตัวรับประทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะและเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยแบบนี้ที่ไหนอีกต้องติดตามถ้าคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะมีร้านอยากให้เราไปติดตามแล้วก็ไปชิมกันนะคะสามารถบอกเราได้ค่ะที่แฟนเพจของเราราชธานีเคเบิลทีวีค่ะกดพิมพ์เข้าไปเลยนะคะแล้วก็จะเจอแฟนเพจของเราอย่าลืมค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ